ถ้าทำได้สุขง่ายขึ้นแน่นอน ทุกคนจ้าหันกลับมารักตัวเองอย่างถูกวิธี คือการหันมาดูจิตดูใจตัวเอง ฝึกเจริญสติทำสมาธิให้ได้ในทุกๆวัน จะสั้นจะยาวนั้นไม่สำคัญ ขอเพียงแค่ทำให้ได้ทุกวัน เหมือนการตื่นนอนต้องอาบน้ำแปรงฟันทานข้าวดื่มน้ำตามที่ร่างกายต้องการ จิตใจเรานั้นสำคัญยิ่งกว่าภายนอกด้วยซ้ำนะจ๊ะ ความจริงแล้วหากเราเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้องจริงๆนั้น อย่างที่ทุกคนได้ยินว่าจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเราไว้ ปอนจึงอยากให้ทุกคนมีความสุขได้ง่ายๆขึ้นในแต่ละวัน เพราะกว่าจะเป็นปอนในเวอร์ชั่นที่ทุกคนเห็นอยู่ในปัจจุบันนั้น เมื่อก่อนปอนทุกข์ระทม deep down จะตายให้ได้ในแต่ละวันกับความรู้สึกของตัวเอง หาทางออกแห่งทุกข์ไม่เจอ ไขว่คว้าหาความสุขจากภายนอกทุกทาง แต่มันช่วยได้เพียงชั่วคราว เพราะมันไม่ใช่หนทางแก้ไขแห่งทุกข์ที่แท้จริง ภายนอกทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้คนรอบข้างสิ่งของมากมาย ล้วนแล้วคือภายนอก สุขทุกข์อยู่ที่ใจเราเองเท่านั้นจริงๆ ฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกสมาธิเท่านั้นนะจ๊ะ ถึงจะสามารถหลุดจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง วิธีนี้เท่านั้น เพราะเมื่อทุกคนเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็จะเข้าใจทุกคนบนโลกและสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแท้จริงอย่างบริสุทธิ์ใจ ไร้ซึ่งอัตตาอีโก้ของตัวของตนใดๆนะจ๊ะ ปลอสิ่งที่ปอนถ่ายทอดทั้งหมดนี้ได้มาจากนั่งสมาธิเสร็จแล้ว ปอนรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันความรู้สึก สิ่งที่ปอนได้เป็นและได้ทำจากประสบการณ์ของตัวเอง ออกมาให้ทุกคนได้เอาไปใช้ จะได้มีความสุขสดชื่นสดใสอย่างที่ปอนเป็นอยู่ อย่างที่เพื่อนๆทุกคนได้เห็นในแต่ละวันของปอน ยิ้มให้บ่อยๆ ยิ้มให้กว้างๆ ยิ้มให้กับตัวเอง และยิ้มให้กับทุกคนที่พบเจอ ยิ้มให้กับทุกคนที่พบผ่าน ส่งความสุขให้กับตัวเอง และส่งความสุขให้กับทุกคนได้ง่ายๆ และฟรีๆ คือการส่งรอยยิ้มนะจ๊ะ Everyone love you all นะ บ๊ายบาย